เริ่มเลยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านครับเผ่าภูมิโรจนสกุลครับรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและผอ.ศูนย์นโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นครับที่ต้องแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบถึงข้อเท็จจริงและการประเมินสถานการณ์ในประเด็นของคนจนที่เพิ่มขึ้น ห้าแสน คนตามการรายงานของสภาพัฒน์นะครับ ทั้งนี้ครับพรรคเพื่อไทยเรามีความเห็นที่ไม่สอดคล้องและไม่ตรงกับความเห็นของทางสภาพัฒน์ทั้งในแง่ของระดับความรุนแรงและแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเราไม่แปลกใจครับไม่แปลกใจที่จำนวนคนจนเพิ่มขึ้น หากดูจากการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วหากดูจากการที่ปล่อยให้มีคนตกงานจำนวนมหาศาลแล้ว เราขอบอกว่าเราไม่แปลกใจ กับจำนวนคนจนที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เราแปลกใจคือเราแปลกใจในการให้ความเห็นของหน่วยงานภาครัฐที่แสดงความเห็นว่าคนจนโตเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดเพราะการเยียวยาของภาครัฐเพราะการแจกเงินของภาครัฐ ตรงนี้พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยพรรคเพื่อไทยขอ ยืนยันว่าการนโยบายการแจกเงินนโยบายการหยอดเงินแล้วมองไปว่าความยากจนนั้นไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างที่คาดเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง นะครับเราไม่สามารถพึงพอใจกับสิ่งสิ่งนี้ได้เราไม่สามารถพึงพอใจกับการที่มีการกู้เงินมาแจกและแจกจนคนพ้นจากเส้นความยากจนแล้วบอกว่าเราแก้ไขปัญหาความยากจนได้วิธีแนวคิดแบบนี้ไม่ใช่แนวคิดที่ถูกต้องนะครับ ในเรื่องของ ข้อเท็จจริงของการกำจัดความยากจนนั้นต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าการ การที่คนยากจนเพิ่มขึ้นไม่ใช่สิ่งปกติ เป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับโดยปกติแล้วคนยากจนจะมีแนวโน้มลดลงทุกปีทุกปีแนวโน้มต้องเป็นอย่างนั้นครับที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหาต่างๆคนจนต้องลดลง เพราะฉะนั้นในปีใดที่คนจนไม่ลดลงคนจนเพิ่มขึ้นนั่นคือสัญญาณอันตรายที่จะต้องพึงระวัง ตัวเลขคนจนที่เพิ่มขึ้น ห้าแสน คนนี้ เป็นสิ่งที่น่ากังวล กังวลในแง่ของปริมาณครับ หากเปรียบเทียบกับปีที่แล้วคนจนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั้นมอง ว่าเยอะขนาดไหน เราก็ต้องเปรียบเทียบกันในอดีตครับว่า สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั้นที่เพิ่มขึ้นมากขนาดไหนย้อนกลับไปตอนวิกฤตต้มยำกุ้งครับในช่วง สามสี่ ปีของวิกฤตต้มยำกุ้งจำนวนคนจนเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยปีละ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผมย้ำให้เห็นภาพอีกครั้งนะครับในวิกฤตโควิดนี้คนจนเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในวิกฤตต้มยำกุ้งคนคนจนเพิ่มขึ้นปีละ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เรา ของการเพิ่มขึ้นของคนจนในแง่ของ การที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่ามันรุนแรงกว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งถึงสองเท่า ตรงนี้ท่านเห็นความอันตรายไหมครับตรงนี้ท่านเห็นความน่ากังวลใจไหมครับ คนจนที่เพิ่มขึ้น ห้าแสน คนนี้จากการที่รายงานของสภาพัฒน์นั้นเป็นตัวเลขปี หกสาม นั่นหมายความว่ามันไม่ได้รวมผลกระทบทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในปี หกสี่ เลยแม้แต่นิดเดียว ในปี หกสี่ เราเจออะไรครับในปี หกสี่ เราเจอการระบาดที่หนักหนากว่าปี หกสาม ถึงกว่าร้อยเท่า เราเจอการล็อกดาวน์ ที่ยืดเยื้อยาวนานและหลายระลอกมากกว่าปี หกสาม เราเห็นการปิดกิจการการตกงาน มากกว่าปี หกสาม ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ผลกระทบเหล่านี้จะถูกสะท้อนไปในตัวเลขการตกการจำนวนคนจนที่เพิ่มขึ้นในปี หกสี่ เกิดคำถามต่อมาครับว่า คนที่คนจนที่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะโควิดใช่ไหม เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมทั้งโลกเขาก็เจอปัญหานี้กันใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ หากเราไปดูตัวเลขคนจนที่เพิ่มขึ้นเราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลปัจจุบันและรัฐบาลคสช.ทำคนจนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติและเป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงคสช.ครับในช่วงปี ห้าแปด ถึงปี หกหนึ่ง นั้นคนจนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึงปีละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้เทียบเท่าคนจนที่เพิ่มขึ้นในวิกฤตโควิด ซึ่งในขณะนั้นไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลยครับ ทั้งโลกกำลังเติบโตได้ดีการท่องเที่ยวกำลังโตได้ดีการส่งออกกำลังโตได้ดี แต่รัฐบาลคสช.ก็สามารถทำให้คนจนเพิ่มขึ้น เฉลี่ยถึงปีละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี ห้าแปด ถึง หกหนึ่ง ตัวเลขเหล่านี้น่ากังวล หากเปรียบเทียบกับรัฐบาลในอดีตครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เรามุ่ง แก้ไขปัญหาความยากจน จนทำให้ตลอดช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นเราสามารถทำให้คนจนลดลงเฉลี่ย หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ท่านเห็นความแตกต่างไหมครับรัฐบาลคอสอชอทำให้คน คนจนเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในขณะที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำให้คนจนลดลง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ความจนที่เพิ่มขึ้นสะท้อนไปอีกหนึ่งปัญหาครับคือปัญหาหนี้ เราคงไม่ต้องพูดถึงหนี้ครัวเรือนเพราะเราพูดถึงกันเยอะแล้ว แต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาหนี้นอกระบบ หากเราเปรียบเทียบหนี้นอกระบบแล้วจากในปัจจุบันเทียบกับปีหกสองซึ่งเป็นก่อนโควิดแล้ว หนี้นอกระบบเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปรากฏการณ์นี้บอกอะไรเราครับปรากฏการณ์นี้บอกกับเราว่าเกิดการที่หนี้ในระบบไหลสู่หนี้นอกระบบ คนจนตกงานไม่มีงานทำไม่มีรายได้ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน กู้หนี้ยืมสินในธนาคารในระบบไม่ได้ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใน เป็นหนี้นอกระบบ ซึ่งตรงนี้อันตรายตรงนี้แก้ไขยากตรงนี้ต้องใช้เวลายาวนานนะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง มาถึงแนวทางการแก้ไขครับการแก้จน พรรคเพื่อไทยเราแปลกใจและกังวลใจกับ คำให้สัมภาษณ์ตามข่าวที่มองว่าบัตรคนจนสามารถเป็นนโยบายในระยะยาวได้ ตรงนี้เราเห็นต่าง เรามองว่าบัตรคนจนไม่ใช่นโยบายในระยะยาว นโยบายในลักษณะการหยอดเงินการล่อคนด้วยเงินการแจกเงินต่างๆผ่านบัตรคนจนนี้ ไม่ใช่คำตอบของการแก้จน คำตอบของการแก้จนคือการสร้างงาน เพราะฉะนั้นเรามองเห็นถึงการต้องทดแทนบัตรคนจนด้วยบัตรสร้างงาน เพราะการสร้างงานเท่านั้นคือการคือคำตอบ สำหรับการแก้จนมองไม่เห็นคำตอบอื่นครับ เพราะฉะนั้นเรามองเห็นถึงการเปลี่ยนการแจกเงินเป็นการแจกงานซึ่งจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศมากกว่า สุดท้ายครับรัฐบาลได้นำเสนอนโยบายการแก้จนหนึ่งข้าราชการหนึ่งครัวเรือนยากจน นโยบายนี้ ไม่มีอะไรครับเป็นนโยบายที่ลอกมาจากจากประเทศจีน นโยบายประเทศจีนเขาใช้คำว่า ที พี เอ เป็นนโยบายแก้ไขความยากจนแบบตรงจุด การลอกนั้นไม่ผิดครับแต่การลอกนั้นต้องเข้าใจบริบทและต้องเข้าใจวงจรทั้งหมดของมันที่เกิดขึ้น ประเทศจีนทำอย่างไรกับนโยบาย ที พี เอ ครับ เริ่มต้นจากข้าราชการจริงครับข้าราชการที่ลงไปหาประชาชนในพื้นที่ลงไปหาครัวเรือนในพื้นที่เพื่อทราบปัญหาความยากจนค้นปัญหาความยากจนของประชาชน เริ่มอย่างนั้นจริง แต่ไม่ได้จบแค่นั้นครับเขาคิดทั้งระบบครับ เขาต้องเชื่อมกับหน่วยงานภาครัฐที่จัดตั้งขึ้นมาพิเศษ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน รัฐบาลจีนตั้งกองทุนโดยเฉพาะขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ยังรวมถึงการออกพันธบัตรเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนย้ายภาคการผลิต ยังรวมถึงกระตุ้นให้สถาบันการเงินปล่อยไมโครเครดิต ยังรวมถึงสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด และยังรวมถึงการจับคู่ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่านี่คือนโยบายทั้งระบบในการแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศจีน ที่เริ่มต้นจากการใช้ข้าราชการจริง แต่การใช้ข้าราชการนั้นเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนเริ่มต้นที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการลอกนโยบายไม่ผิดแต่การลอกนโยบายต้องเข้าใจทั้งระบบว่าเขาคิดอะไรไม่ใช่ไปฟังมาแค่หัวข้อแล้วก็เอามาพูด นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเห็นแย้งเห็นไม่ตรงกับหน่วยงานภาครัฐและรัฐบาลในมิติของความรุนแรงของจำนวนคนยากจน และการแก้ไขปัญหาคนยากจน เรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยต้องการรัฐบาลที่เข้ามาแก้จน ไม่ใช่รัฐบาลที่เข้ามาสร้างความยากจน นะครับผมจบการแถลงเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามขอบคุณและสวัสดีครับ